สวัสดีจ้าน้องนัทสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะน้องนัทจ๋าอยู่บ่ได้ FC เขียวตั้งแต่บ่แกล้งหน้าท่านในล่างอยู่ แอดไปตามน้องนัทให้แน่ไปตามเลขเล่าเลขน้อยน้องนัทให้แน่ให้ว่าแต่เฮาคบฮู้จักกันมานี่ บ่มีมือใดบ่เป๊ะ ลาวก็เป๊ะน้อยก็เป๊ะ ก็เลยอยู่บ่ได้ก็เลยได้ที่จริงว่าสิตั้งเข็มทิศไปทางอื่นดิแต่ว่าไปบ่ได้ต้องมาหาน้องนัทก่อน ค่อยสิไปได้ค่ะเพราะว่ามีแฟนคลับหรือว่า FC นี่คิดฮอดคิดถึง คิดฮอดคิดถึงน้องนัทก็เลยต้องได้มาตามฝากตอนก่อน ตามฮานอยมื้อนี้สิมีฮานอยกับเลขลาว ฝากทางเวียงวัง พ่อปู่เฮานำ บัดนี้ FC นี่มีแต่ผู้อยากมาหาแต่ว่ายังบ่ถึงเวลาเด้อค่ะพี่น้องเด้อยังบ่ถึงเวลา หรือว่า ผู้ใดสิอยากคุยกับน้องจังใดก็ค่อยติดต่อทางแอดมินมาเพราะว่าทางน้องเพิ่นยังบ่ได้เปิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวแอดมินสิบ่ได้ถ่ายทำฝากตอนในแห่งสิลำบากค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะแอดว่าเป็นบุญวาสนาหลายที่ได้มาเห็น ลูกนัดที่เพิ่นมีจิตสัมผัสที่เพิ่นเก่ง บ่ว่าด้านที่เฮาเหลียวบ่เห็นนี่เพิ่นสิเป็นคนสื่อเห็น อันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะพี่น้องค่ะบ่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะว่าอีหยังมันก็ หลายๆอย่างบางเทื่อครอบครัวเฮานี่อาจสิมีแนวเส้นผมบังภูเขาแม่นบ่น้องนัท
แม่นจ้ะ
อาจสิมีแนวขัดแนวขวางแค่เล็กแค่น้อยแต่ว่าเฮา มันก็สามารถเฮ็ดให้เฮามืดบอดได้บ่ให้เปิด เงินบ่ไหลทองบ่ไหลมาเงินบ่ไหลกองทองบ่ไหลมามันอาจสิมีแนวติดแนวขัดน้อยเดียวจังซี่ก็ติดต่อทางแอดมินมาได้เนาะค่ะแอดมินมีหยังก็สิปรึกษากับน้องเพิ่นให้ได้แต่ว่าตอนนี้น้องเพิ่นขอก่อนเนาะค่ะยังบ่ถึงเวลาเปิดที่สิรับแขกรับคนเนาะแม่นบ่หรอกค่ะเนาะค่ะชัดเจนค่ะวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานใน FC ก็บอกว่า ก็เป็นตามที่น้องนัดว่า สิได้เงินคืนเมื่อวานนี้ ก็มี FC หลายท่านที่เชื่อมั่นศรัทธาในตัวน้องนัดเพิ่นก็ได้86 68เต็มๆเมื่อวานนี้ก็ได้กัน ก็ถือว่ามื้อนี้ก็สิมาตามต่อเอาเลขเพราะว่าเลขเงินเลขใหญ่หั่นเนาะ82 84มันหลุยออก83น้องนัดว่าตอน ก่อนที่เที่ยงมันบ่ประมาณเที่ยง
ก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยง
เพิ่นบอกว่าอั่น
ที่ว่า
เพิ่นบอกว่า83นำว่าซั่น
83นำอย่าลืมอย่าถิ่ม
แม่น
บัดนี้น้องนัดผัดเผลอหลับ
แม่นรับเราอะไปอยู่นำอันไปอยู่ในเกาะจักไปอยู่หม้องพุ่นล่ะไปอยู่หม้องเพิ่นสิออกเลขพุ่นล่ะ
อ๋อ โอ
ก็เลย้ เปิดพัดลมไปกดเลข3
อ๋อ ค่ะ
คันมันกดเลข2อะคือสิแม่นออก82
โอ้ค่ะมื้อนี้งวดนี้เฮาเอาใหม่ก็ได้ค่ะเพราะว่าเป็นกำลังใจให้ผู้ลางคนก็ว่าเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมเลขมันสุยไปหน่อยเดียวแต่ว่าก็มั่นใจว่า8ต้องมาล่างแน่นอนมันก็มาอีหลีอยู่ แต่ว่าเสียที่มันเอาตัวเก่ามาออกมันก็เลยบ่ได้ เนาะงวดนี้เฮาค่อยเอาใหม่เนาะน้องนัดเนาะ
จ้ะ
ค่ะมื้อนี้ได้ ซื้อไปทาง ฮานอยมื้อนี้เป็นแต่เป็นตัวใดน้องนัดลองคุยกับปู่กับย่าให้แน่ลูก
วายโยหันตังปโรชเจชันตระหันเจอันตระฮานอยสโกโปเยหันโตโปยะโตประหันจโรโปโปเรหันโตฮานอยปตุระหันจติฮานอย2 ทุ่มตโตประหันโตยันติ
ลาว2 ทุ่ม
ตโตประหันเตลาว2 ทุ่ม
ลาว2 ทุ่ม
เพิ่นบอกว่าลาว2 ทุ่มนี่537
537มี
ข้างล่าง15
15วันนี้ฮานอยอันนี้เลขลาวเลขลาวเลขลาว2
จ้ะแม่น
ทุ่มครึ่ง
2 ทุ่มครึ่ง
วันนี้เลขฮานอยเริ่มจาก
ยาจะโตปะเร
4:15
ฮานอย4 โมงถึง
ถึงทุ่มครึ่งเลยล่ะ
ทุ่มหนึ่ง
ถึงทุ่มครึ่ง
โยมาสติคันจาจะโลมนโตฮาซิโมโต
สี่น้อยสี่น้อยเลยเหรอ
ฮานอย สี่นอยจะบอกทีละนอยนะ
บอกทีละน้อยเหรอ
ใช่เอาสี่นอยเลย
ค่ะ เอาสี่น้อยเลยน้อยไผน้อยมันเลย
เดี๋ยวเอากระดาษมาให้จดไหม
ค่ะ เดี๋ยวนะโอเค เดี๋ยว
บอกไปทีละน้อยแต่ว่าจดให้
จ้ะจดให้โอเคค่ะ เอามื้อนี้สิหมานละพี่น้องเอ้ยได้ไล่มือน้องนัดละมื้อนี้ น้อยแรก4:15เด้อลูกเด้อน้อยแรก4:15น้อยสอง5:15น้อยสาม6:15น้อยสี่6 โมง
น้อยนี่มันมีบนมีล่างบ่
มีบนมีล่างพร้อมบอกปู่บอกย่าเลยเอาบนเอาล่าง
นี่น้อยน้อยแรก
จ้ะโอเค
นี่น้อยที่สอง มีน้อยสามบ่
มีน้อยสามมี น้อยสามน้อยสาม น้อยสามมี
น้อยสี่มีบ่
บ่มีลูกมีเล่าวเลยบัดนี้เล่าวเลย เล่าวก็ที่โลกให้นั่นแหละ
มีน้อยหนึ่งน้อย
เออสภาจิตเอาแล้ว
น้อยหนึ่งน้อยสองน้อยสาม
สี่น้อย
สี่น้อย
เป็นสี่น้อย น้อยหนึ่งน้อยสองน้อยสามน้อยสี่มีสี่น้อยหากับเล่าวเลยมื้อนี้หาเด้งคันพี่น้องเขาได้ทั้งหาเด้งนี่ก็บะสุดยอดคักแหละ
แต่ว่าสิเขียนให้สามตัวแล้วก็เป็นคู่เรียงลงมาเลย
ค่ะ
ว่าสิเขียนให้อัน เป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่ไปเด้แต่ว่ามันหักเป็นอย่างแบบนี้
เป็นจังแบบไหน
อัน น้อยเล่านี่สามตัวมีบ่
ลาวนี่นะลาวนี่ทุ่มครึ่งนี่มีสามโตมีสองโตออกพร้อมกันเลยอันนี้ออกคือเลขไงเฮาเลยลาวนี่ลาวออกคือเลขไงเลย สามโตสองโตเป๊ะมาเทื่อเดียวเลย ก็ขอขอบบุญขอบคุณในเจ้าภาพพญานาคเด้อมื้ออื่นค่ะ ที่สิเดินทางไปคำชะโนดเนาะค่ะ เดินทางไปทำบุญกับน้องนัทที่คำชะโนดเพิ่นสิไปหยิบรางวัลที่หนึ่งให้แอดมินเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะสำหรับผู้ใดที่สิฝากซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะเดี๋ยวแม่พรสิมาแยกอีกเทื่อนึงค่ะสำหรับผู้ใดสิฝากลอตเตอรี่ให้น้องนัทหยิบลอตเตอรี่อยู่คำชะโนดให้กะ ฝากด่วนๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อฟ้ารีบฝากด่วนๆนะคะ เพราะว่าแอดสิไป เหมารถรางวัลที่หนึ่งอยู่คำชะโนดแล้วมื้ออื่นแม่นบ่น้องนัท
แม่นจ้ะ
มีบ่ลองซื้อให้เบิ่งดูว่า
โอ้ ได้สองใบ
หาได้สองใบแค่นั้นรางวัลที่หนึ่ง
จ้ะ
รางวัลที่หนึ่งมีแค่สองใบ
แม่น
รางวัลอื่นมีบ่บัดนี้
รางวัลอื่นก็ได้เลขสามตัวแล้วสาม
เลขสามตัวโอ้หมายแต่ว่าสามตัวก็ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น สามตัวอันทางล่าง
สามตัวท้ายสามตัวหน้าสามตัวหลัง
แม่นจ้ะ
โอ้ค่ะ
แล้วก็สองตัวมันคือมันแต่ว่าสองตัวหลังนี่อันแต่ว่าเลขล่างมันคือมาเป็น83อีกคือเก่า
บ่
งวดนี้เด้งวดที่16เป็นหยังคือออก83อีกนี่
บ่
แม่น
เอามันสิอยู่บ่ไปไสติมันสิอยู่แต่ตัวเก่านี่ติ
จ้าบอกมันอยู่
บ่แล้วที่ให้ไปเมื่อวานนี้ที่ว่าปล่อยต่องวด5262มีความมั่นใจบ่
อัน เพิ่นก็อยู่หม้องลับๆพู้น ก็มีส่วนออก
ไม่ส่วนออก แต่ก็อย่าฟ้าวหยิบไว้หลายเพื่อให้เพิ่นมั่นใจอีกเทื่อนึงก่อน
แม่นจ้ะแต่เป็นหยังแต่ว่ามองเห็นมื้อนี้ปรากฏว่าเป็น83คือเก่า
แต่ เป็น83คือเก่า
แม่น
ห่วยมันก็สิออกแต่83อยู่นี่บ่เนาะ โอ้ นี่ล่ะมันสิกินคนจ้อๆนี่ล่ะเนาะน้องนัทเนาะ กินคนจ้อๆ โอ้ลาวนี่เพิ่นจับคู่ให้ มีส่วนเลยเนี่ยโอ้ เดี๋ยวใส่เลขามาแยกเป็นน้อยเลยเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ลงทุนเป็นที่ชัดเจนเลยค่ะพี่น้องค่ะน้อยแยกน้อยลาวแยกลาวเลยค่ะสองตัวเป็นสองตัวเพิ่นจับคู่ให้พร้อม บ้าสุดยอดสุดยอด FC มีแต่อยากให้จังสิล่ะว่า แอด จังใดก็ให้น้องเพิ่นเขียนให้จับจังสิล่ะเลขาเขียนให้แน่เลขาเอ้ย ค่ะวันนี้ก็ ร่วมทั้ง ปัจจัยร่วมทั้งธูปเทียนเด้อให้น้องนัดมอบให้น้องนัดจ้ะ
ค่ะสาธุเอตังพระขาวตาเยมังคโตประอะเฮงเฮงปังปัง
สาธุ
ฮานอยให้ถูกทุก ทุกสีฮานอยแล้วก็ลาว
ค่ะสาธุ
สตาเปรันตาสกเนมตโรอัตระหัสติมตระหิโคสัมเปยุนโตระตราหันโตเมตาสโกประอยหันโตปตระยมตระหัสอิกสสสิโตเสจระหัจิหันตประเหตุสรังกรมสิจิลจระหันจโลเมเตสตประหันจเนียนตระหันโสโพธิสกรมตระหันโยมัสติประยกสเนกจาโยเตอันตระหันโสโยจระหิสตาหันเจปปโรเฮงเฮงปังปังล่ำล่ำรวยรวยจากสกติอันตาสสุสิสนาสนิอัสนาสโนสนิจระจโนสนิจนาประหันตโรจโรอันตระหันจโรมตระ ถ้างวดหน้าฮานอยอีกอะ ให้โปรดกดไลค์กดแชร์มาอีกก็ได้จ้ะ
จ้ะ โอเคค่ะ แต่ว่า FC บอกว่าจังซี่ ถ้าถืกน้อยถืกฮาลาวมื้อนี้สิร่วมบุญมากับน้องนัท มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างหอโฮง แล้วก็อย่าให้น้องนัทก็บ่ต้องซื้อเด้อ ทางแม่พรกับ FC สิซื้อ แล้วก็สิได้ซอยเล็กซอยน้อยมาผสมกัน ให้มันได้หลายๆ ให้มันได้ผู้ละเล็กผู้ละน้อย ให้มันได้สร้างหอโฮงให้เป็นส่วนโต สิได้รับแขกได้
ปรากฏว่าพญานาคอยากได้จักสามเศียร
บ่ โอ้ ค่ะ
อยากได้สามเศียร แล้วก็มีอ่าง มีอ่างน้อยๆ
โอ้
มีอ่าง แล้วก็มีพญานาคตั้งอยู่ในหั้น
โอ้ จ้า ได้ ได้ ก็ขอให้ FC เฮาเฮงเฮาปังเด้อ เพิ่นก็มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำเนาะ ค่ะ เดี๋ยวบัดนี้แม่พรก็สิขอบคุณน้องนัทหลายๆ ได้รับพรจากน้องนัทแล้วนะคะ บ่ว่าสิเป็นปัจจัยธูปเทียน มื้อนี้ก็ได้ซื้อมาให้น้องเพิ่น เพราะว่าน้องเพิ่นมักไหว้พระ
จ้ะ
ภาวนา
ไหว้พระเฮาก็ออกมามื้อหั้น
บ่ ไหว้พระเฮามากันค่ะ เอา ขอบคุณน้องนัทหลายๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ค่ะ พี่น้องป้องปายคะ มื้อนี้แยกเป็นที่ชัดเจนนะคะ วันที่ 2 กันยายน น้องนัทจิตสัมผัสเนาะค่ะ พี่น้องคะ ปล่อยเด็ดมื้อนี้เนาะค่ะ น้อยเฉพาะกิจมื้อนี้เนาะค่ะ พี่น้อง ฮานอยเฉพาะกิจวันนี้ 4 โอ้ย เว้าผิดตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สิเป็นตื่นเต้นจังไดบุล่ะค่ะ พี่น้อง มือใหม่สั่นๆ จังไดบุล่ะ ค่ะ เฉพาะจิต 846 64 ค่ะ พี่น้อง ค่ะ พิเศษนะคะ พี่น้องค่ะ พิเศษ พิเศษนี่สิเป็น 537 85 ปกติ 684 38 VIP 839 56 65 นะคะ พี่น้อง โตดอีกแล้ว ค่ะ สำหรับเลขลาวเวียงวังอีพ่อปู่เนาะค่ะ 862 32 36 ค่ะ มักจัดขัดผ่านนะคะ พี่น้องเด้อ ทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเท่านั้นเนาะค่ะ ถืกผิดจะบ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสุผู้สุคนค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ